นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมระดับห้าดาวนะครับที่เรอัลมาดริดนะครับเฉือนชนะยูเวนตุสไป หนึ่งศูนย์ ถึงประตูจะน้อยนะแต่อยากให้ทุกคนไปดูนะครับไฮไลท์ก็ได้นะครับหรือว่าไปดู full match ย้อนหลังนะโอ้โหสนุกแลกกันด้วยแท็กติกนะครับทั้งสองทีมเป็นแผนหลังสามนะครับแตกต่างกันแค่หน้าคู่หรือว่าหน้าเป้าตัวเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งโอ้โหรายละเอียดในเกมนี้นะคือมันแลกกันด้วยกองกลางจริงๆ นะครับกลางใครเด่นกว่ากลางใครคุมเกมได้มากกว่าอันนี้แหละมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำประตูได้นะครับเอาโดยรวมนะ ในเกมเนี่ย ทางยูเว่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ในการยิงใส่มาดริดเยอะมากกว่าที่มาดริดยิงใส่ยูเว่ด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาอะตัวรุกของเขาสองคนนะผมโคตรชอบเลยนะครับคอนไซเซานะกับยูดิส แล้วก็ประสานงานกับโคโรมูอานี่เนี่ยสุดๆว่ะ เสียดายตรงที่ประตูไม่เกิดขึ้นนะครับมาเป็นฝั่งของมาดริดที่ได้จากลูกเปิดของเทรนต์นะสุดท้ายกอนซาโลกราเซียนะครับเจ้าหนูเด็กมหัศจรรย์คนใหม่นะโอ้โหกระโดดโมงนะโอ้เล่นได้ขนาดนี้ ไม่ซื้อแล้วนะครับกองหน้าเนี่ยที่แบบไทโคเซลูเนี่ยไม่ซื้อแล้วนะครับก็น่าจะใช้คนนี้ไปแหละนะครับโอ้โหสุดๆนะเข้ารอบไปแล้วนะครับสำหรับเรอัลมาดริดในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบสิบหกทีมสุดท้ายไปรอแล้วในรอบแปดนะครับมารอดูว่าเราจะเจอใครระหว่างมอนเตเร่นะกับทางดอร์ทมุนด์นะครับอารามาดริดครับ